ไม่ว่าแกจะเป็นยังไงอ่ะ แกก็อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเลยนะ รู้ป่ะ แกอย่าลืมนะว่าแกอย่าทิ้งความตัวเองไหมแกอย่าลืม แกอย่าลืมตัว แกอย่าแบบเป็นคนอีกคนหนึ่งที่แกไม่ชอบ แกอย่าเป็นคนที่แกไม่ชอบ แกต้องเป็นคนที่ดี เป็นคนที่รักของทุกคน เข้าใจปะแกต้องเป็นคนที่คนอื่นเห็นแล้วเขาก็จะ smile แก เขาจะยิ้มให้แก และให้ give you some trust and give you a happy เข้าใจไหมครับ อย่าเป็นคนที่คนอื่นแบบ เป็นที่น่ารังเกียจของคนอื่น ไม่ว่าแกจะเป็นยังไง แกจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่หรือคนชรา แกก็อย่าลืมแกดูแลตัวเองให้ดี เป็นที่รักของคนอื่น ไม่เป็นภาระคนอื่น สร้างทำชีวิตให้ดี ดีหาเงินหาทองให้เก่ง ไม่ทำอะไรไม่ดีให้สังคม แล้วแกก็จะเป็นคนดี แล้วแกจะอยู่ในสังคมได้อย่างยาวนานใช่ไหมจ๊ะ อย่าทำอะไรไม่ดี เพราะถ้าเกิดแกทำอะไรผิดผิดไปคนอื่น คนอื่นเขาจะความเชื่อใจของแกก็จะหมดลง และแกก็จะไม่สามารถกู้คืนความเชื่อใจได้อีกเลย เนี่ยแหละชีวิตเข้าใจไหมจ๊ะ